จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ หูนะครับเนี่ยหูพระนะครับเนี่ยผมให้ดูพร้อมกัน3องค์เนี่ยเผื่อเพื่อนๆอาจจะแยกได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราจำทรงพิมพ์พระให้แม่นนะครับ สังกตินะครับเนี่ยพวกสังกติพวกอะไรพวกนี้มันจะคมชัดนะครับ ต้องค่อยๆพิจารณานะครับโอ้โหองค์นี้สวยเดิมมากนะครับจมูกนี่ จมูกฝรั่งเลยนะครับจมูกฝรั่งเลยนะครับสังกติคมชัดมือนะครับเราสังเกตนะครับ พิมพ์สำคัญนะครับการหล่อสำคัญขี้เบ้าสำคัญ และอย่างนี้สวยมากนะ เนี่ยหน้าจำหน้าจำโครงหน้านี้ไว้นะครับหน้าโครงหน้านี้นะครับสำคัญ นะครับพระสามองค์นี้พิมพ์เดียวกันนะครับแต่องค์ริมเนี่ยอาจจะท่านอาจจะมองเอ๊ะทำไมหน้าเพี้ยนๆไปนิดนึงมันอยู่ที่การหล่อแล้วก็หุ่นนะครับอาจจะมีนิดนึงนะครับอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงแต่ก็จมูกปากคล้ายกันเห็นไหม เห็นไหมบัวเนี่ยคมนะครับบัวนะครับคุณสังเกตดีๆนะครับแบบเดียวกันหมดนะครับ